ว่าเราเนี่ยจะรวยมากๆถ้าใช้ปาก
เอียงละ
ดีมาก
ผมได้แค่เนี้ย
ไม่เคย เคยแต่เท้ามาหาปาก
ผมเม่นน่ะลูก ผมเม่นน่ะ จะขึ้นไหมเนี่ย
ถ้าสวยขนาดนี้คุณแม่ห้าม
ฟันกี่ซี่ละ
เดี๋ยวไปเคลียร์กัน
ฟันสี่ซี่
ทุกครั้งที่ย้ายโรงเรียนแม่
ตื่นแต่ตี 5ทุกวันเลยเดี๋ยวนี้ หุบปากหน่อยครับ แมงวันจะเข้าปากแล้วครับ
สนับสนุนรายการโดย กล่องทีวีดิจิตอล AJ สวนนงนุชพัทยา
ก้มหน้าหน่อยครับ มันจะงอหักแล้วครับ ไม่สน หุบปากหน่อย
คนที่ลงหลักปักฐานตั้งบ้านเรือนอยู่ตามหมู่บ้านชนบทตามเทือกเขาพวกนี้เนี่ยเขาทำมาหากินอะไร
<laughs> เบื่อเลยนี่โดนออกมาแกล้งเบื่อนี่ลูกเนี่ย เอ้ยของชอบ
ถ้าพี่นกเห็นมานะครับน้องบิวก็ทำการเกษตร
พี่สิงโต
กสิกรรมครับพี่นกหมายถึงการปลูกพืช
โอ้ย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 เขารักของเขาอ่ะนี่
และส่วนหนึ่งที่นกเห็นนะครับก็เป็นพืชตระกูลถั่ว
โอ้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 โอ
เวลาไปตลาดตลาดแถบแรกเลยนะครับจะเต็มไปด้วยของประเภทต่างๆถั่วจากอุซเบกิสถานจึงมีชื่อเสียงอย่างมากเลยนะครับเพราะแผ่นดินดีอากาศก็ดีใครอยากมีชีวิตที่สงบเงียบเรียบง่ายพี่นกว่าน่าจะไปเช่าที่ดินในชนบทของอุซเบกิสถานที่อยู่ตามเชิงเขาแล้วก็ปลูกพวกพืชผักผลไม้ครับ
้ เขารักของเขาอ่ะนี่ลูกเนี่ย ดูพี่สิงโต
ผลผลิตทางการเกษตรของที่นั่นเป็นยังไงบ้างคะพี่นก
พี่นกต้องบอกน้องบิวอย่างนี้นะครับว่าอากาศบนเชิงเขาที่นี่เป็นเอกลักษณ์จริงๆครับ
หุบปาก
ทำให้ชาวอุซเบกิสถานสามารถปลูกผักและผลไม้ได้เยอะ